สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง What the First Channel ครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดเกมในตัว Forgotten Memory นะฮะอันนี้ผมก็ต้องขอเตือนตามปกตินะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอะไรอย่างนี้ก็ไม่แนะนำนะครับให้ดูคลิปนี้เนอะเดี๋ยวผมก็จะเตือนไว้ก่อนที่คลิปจะเริ่มด้วยอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนอะอันนี้ผมก็ขอเตือนนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนอะเพราะว่ามันมีจัมป์สแกร์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยแบบคนที่เรียกว่ายังไงอะขี้ตกใจเนอะก็ผมก็ไม่แนะนำให้ดูคลิปนี้มากเท่าไหร่เนอะเพราะว่าอาจจะตกใจได้นะฮะโอเคเดี๋ยวก็ไม่ skip cutscene เนอะโอเคโอเคนะฮะ What about ventilation? คือเราจะจัดการกับ ventilation ยังไงอะ I don't know how
Hello, welcome back. It's good to see you.
to do
I'm sure your last night was a learning experience. Tonight, you should be more efficient, knowing the area, knowing your surroundings.
โอเค
You should be able to get places quickly.
อันนี้ผมก็ ไม่ skip เนอะ
With that being said, your duties remain the same as last time. Continue to monitor your power and oxygen levels.
โอเค
Those are critical for your survival. Malfunctions are bound to occur, so make sure those shoelaces are tied because you're going to be running. Just make it till six A M and I'll see you tomorrow. Okay, have a nice
โอเค
เดี๋ยวไปเช็ค
night.
ventilation ทีหลังนะหรือว่าหรือว่าผมควรไปเช็คเลยอะ
ผมว่าทีหลังดีกว่าเนอะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันนี้ผมผมคือผมไม่เคยเนอะแต่ว่าผมขอเตือนนะว่าไปที่นั่นอ่ะ
ผมดู cam อยู่ครับผมดู cam อยู่
นี่ผมขอเตือนนะว่าถ้าไปอยู่ตรง
เฟรดดี้มันอยู่ใกล้ ventilation
อืมใช่ ventilation อ่ะคือเตรียม stamina ให้พร้อมเนอะเพราะว่าสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วแบบเล่นเกมเนี่ยผมก็ขอแนะนำเนอะอย่างคราวก่อนผมไปกับอีกคนนึงอ่ะแล้วคือแบบมันเฟดดี้เนอะมันอยู่อ่ะแล้วแบบผมไม่ได้ save stamina ไว้เลยแล้วแบบผมวิ่งไม่ได้ผมก็โดนฆ่าน่าจะยากอยู่
ต้องต้องอยู่ใกล้ล็อกเกอร์
เนอะ เดี๋ยวผมโอ้เปิดออกมาเร็วอยู่โอเค
โอเคถึง generator
นี่เดี๋ยวผมก็จะเตรียมพร้อมกับส่วนของตัวออฟฟิศเนอะเดี๋ยวผมก็คอยเปิดเปิดปิดปิดเนอะแล้วทาง generator เป็นยังไงบ้างเนี่ยแบบยังไง
ยังโอเคอยู่
นี่ โอเคยังโอเคเนอะ
ไม่มีไม่มีอะไร
ventilation ก็คือสำหรับออกซิเจนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ventilation คือระบบระบายอากาศนะก็คือถ้าเราหมดปุ๊บเราก็จะเริ่มขาดอากาศหายใจตายแบบช้าๆเนอะแล้ว
อ๋อ
แล้วจะเป็นอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆจนเกมจบอะคือเราจะต้องรีบไปซ่อมไง
ไม่ใช่แบบช้านะ
คือถ้าแบบบาร์ออกซิเจนหมดแล้วก็คือ leave เกมก็เล่นใหม่ได้เลยเพราะว่าเราจะไปซ่อมไม่ทันเนอะ
เมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบจะเปิดมาอ่ะแบบเต็มแล้วอ่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่คือเหมือนมันเปิดเร็วขึ้นเนอะ ในสองอ่ะ
งั้นต้องมีคนดูอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะดูได้เองผมจะดูอะ
อืม นี่เดี๋ยวผมดูให้เองนะ
ว่ามันถ้ามันเปิด
คือเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เองอะ นี่ก็คือไป standby ตรง ventilation ได้แล้วนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วเนอะ โอเค
ปิด
ผมดูกล้องวงจรปิดก่อน
ไปอยู่ออฟฟิศบ้างอะ
ผมอยู่ออฟฟิศนะ
สองคนกับกับผมอะ
โอ้เฟดดี้มา เฟดดี้มา โอเค ไม่ได้อยู่ขั้นประตูอะไรเนอะ
ถ้าถ้ามี
ไม่ อันนี้บันนี่
ถ้าเหมือนเดินตัวสีแดงจะเดินตรง
โอเค ตอนนี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวพอมันมาตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะปิดเนอะ โอเค generator อย่าเพิ่งดับนะ ไม่งั้นผมต้องรีบเข้าเวรแล้ว มันจะไม่มีที่ซ่อนอีกคนหนึ่งนะฮะ โอเค
generator ไม่ต้องห่วงเราอยู่ แต่เราต้องรีบอยู่เพราะว่ามีสองคนอยู่ออฟฟิศแล้วมีที่ซ่อน
โอเค
ไม่ขอโทษขอโทษเถอะผมเผลอผมเผลอผมเผลอกดปิดผมเผลอกดปุ่มปิด
เออ อันนี้อย่าปิดอย่าปิด อืมใช่ เดี๋ยวแบตเตอรี่หมด <laughs> เนอะ
ผมเผลอกดปุ่ม E เฉยเลยอะ
มันอยู่ข้างนอกเนอะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน
อืมน่าใช่นะผมยังได้ยินเสียงเอ่อเอ่อ footstep อยู่เลย
นี่เดี๋ยวผมดู West Hallway เนอะ เพราะว่าฝั่งนี้เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรมาคือรีบกดไอ้เปิดปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งเลย
โอ้ปิด curtain
โอเค ฝั่งนี้เคลียร์
แล้วก็ power กำลังจะหมดแล้วอะหมดแล้ว
อ่า
โอเค
อีกแล้ว
restart ไปไหนแล้ว
ไม่ดีแล้วไง ซ่อม ซ่อมซ่อม
เรา
อันนี้ยังเปิดอยู่หรือเปล่า
restart แล้ว
ผมปิดให้แล้วเนี่ย
ปิด ปิด ปิด
ผมปิดให้เยอะแล้วผมปิดเนี่ยผมกำลังจะเปิด
โชคดีที่บันนี่มันไปแล้วอะ
เออเดี๋ยวก่อน
ทำไม generator อันนึงหมดแล้วคือแบบดับล่ะ มันไม่ มันไม่ปกตินะ
โอเคแล้ว
เราไปยัง
โอเคเขายังชั่วหน่อย
โอเคโอเค
ตกใจอะ ตอนแรกผมนึกว่าบันนี่ยังอยู่อยู่เนอะ ถ้าคืนบันนี่อยู่อยู่นี่คือน่ากลัวเลยนะ ถ้าบันนี่ยังอยู่อยู่แบบน่ากลัวนะ
ผมผมปิดเออผมจะดูตรง curtain ให้นะ
โอเคฮะ
ออกซิเจนเริ่มเออเออตอนนี้เกือบจะครึ่งหลอด
อ่า อันนี้ก็ต้องไปซ่อมแล้วอ่ะ
โอ้
ต้องไปซ่อม ventilation แล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปด้วยกันเนอะ ไปด้วยกันเนอะ เผื่อช่วยกันมอง
แต่ถ้าเราแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้าไม่มีใครปิด curtain มันจะไล่ฆ่าเรา
มัน มันไม่เร็วขนาดนั้นหรอก
ปิด curtain มันมันรอดได้มันรอดได้ ถ้าเหมือนได้ยินเสียงเหมือนเห็นของฟอสเฟตอะต้องมองขึ้นหาหน้าต่างของฟอสเฟต
โอเค curtain curtain curtain
โอเค ตามผมมา อุ้ย ตัวอะไรนะ ลูกตา ลูกตาสีม่วงอ่ะ ผมตกใจมากเลย
ผมมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น
แล้วคือมันจะอยู่ตรงไหนอะ แบบผมสงสัยว่าตัว ventilation อะมันจะอยู่ตรงไหน ผมไม่เคยมา จริงๆนะ
ไม่ใช่ นึกว่าต้อง party room เอง
Ventilation มันจะอยู่ในอังกฤษอยู่แถวเออพลัชช็อป
Cannot open
ตรงไหนอะ
อะไรก็ได้
ผมหาไม่เจอ อ้าวซัวละเราเราเริ่มขาดอากาศแล้วอะ
เอาออกซิเจนออกซิเจน
อ้าว
รีบอยู่
แล้วอย่างนี้ทำไงดีเนี่ย
เจ็บรัวเลย ไปไหนเนี่ย
เราต้องหา ventilation อะ
เดี๋ยวก่อน
generator ไม่มีปัญหาแล้ว
มี
แต่ผมอะไม่รู้ว่า
ตรงเอ็นนี้ตรงนี้ตรง generator
นี่มันวนกลับมา
เดี๋ยวรีบก่อน
อันนี้กลับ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  monster มา ปิดปิดปิด โอ้
เมื่อกี้นี้ผม
ไม่นะ ผมโดนจับตาย
เราตายนะออกซิเจนขาด
ไม่เป็นไรหรอก
เรียบร้อยผมตายเพราะออกซิเจน
Bonnie roams around the
เรียบร้อย
ต้องมีคนหนึ่ง
loading dock
reset
เอ้ยต้องมี
อ๋อตรง arcade ตรง arcade มันอยู่ตรง arcade
นั่นแหละตรง arcade คือตรงไหนอะฮะ อันนี้ผมไม่รู้อะ
อ๋อเราสามารถดูจาก map ได้ไงเราสามารถดูจาก
รู้
map ได้โอเค
เรารู้เรารู้
แล้วกดตรงไหนเปิดแบบอะ
ตามเรามาตาม
อันนี้ invincible อยู่เนอะยังไม่ไม่มีวันตาย
ไม่มันมันมัน ตรงอยู่ตรงออฟฟิศอะตรงออฟฟิศจะมี map อะตรงออฟฟิศจะมี map ตรงออฟฟิศมี map
แล้วแบบนี้เราจะไปซ่อมได้ยังไงอะ
ออฟฟิศ arcade ตอนนี้เราต้องเดินขึ้นเอียงขวาขึ้นเอียงขวาโอเค
ก็คือเราตรงไป dining เนอะ
เออเดี๋ยวก่อน
เรียกว่า
มีคนตาย
รู้ถูกอย่าง
เดี๋ยวผมล่อไปให้ ไม่เป็นไรตายทันทีเลยอะ
เราตายไหมครับ
หรือว่าเราตายกันหมดเลย
ยังไม่ตายครับเอ้า
อันนี้
เหลือ
ตายละ
ก็อยู่ในห้องไปก่อนเนอะเดี๋ยวเราจะต้องยื้อเวลาชีวิตของเราอีกหนึ่งนาที
อีกนิดนึงจะตายอย่างเดียว
อย่าเพิ่งกด spawn เนอะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ยื้อเวลาไงว่าแบบเราก็จะรอดเนอะ อย่าง trick ที่แล้วผมก็ใช้
ผม
trick เนี้ย
ผมจะไม่กด any button นะผมยังไม่กดนะ
อือฮึ โอเค
ผม มา
นี่ก็ค่อยๆรอ
ขึ้นเพดานขึ้นแล้วก็เอียงขวาขึ้นเอียงเอ่อไปถึงดินเนอร์แล้วก็เอียงขวาจะไปถึง arcade
โอเคนะฮะ
I can see Ryan
น่าจะรอดอยู่ น่าจะรอดอยู่
เฟรดดี้ฆ่าเรา เฟรดดี้โดนเรา
โอเคนี่ผมกำลังวิ่งไปอยู่นะ
ใต้ดิน
ขึ้นตรงไปตอนนี้ผมอยู่ตรง dining แล้ว
เราไม่
แล้วก็เอียงขวาเหรอ
เราไม่มีชีวิตแล้ว
ขึ้นตอนนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออผมจะเออผมจะแล้วผมจะไม่กด
บ้าเอ้ยเฟดดี้มา
อ้าว
โอ้ แล้ว งั้นเราก็ตายหมดแล้วอะ ทำไมมันฟุกขนาดเนี้ย
เฟรดดี้เฟรดเฟรดเฟรดดี้ฆ่าผมเฟรดดี้ฆ่าผม
ทำยังไงดีอะเพราะว่า generator down แบบนี้แล้วก็
ไม่มีชีวิตแล้วอ่ะ
complete อะไรไม่ได้แล้วอะ
อยู่
Around the
โอ้
generator
stage don't run into him ผมจะมองผมมองไม่เห็น
งั้นก็ game over เลยเหรอ งั้น restart เนอะ
restart
ต้องมีต้องมีคนไปเฝ้า
โอเค
generator แล้วก็อีกคนนึงเฝ้าก็อีกคนนึงเฝ้า gen
ยากยาก
ก็เฝ้า generator
ในสองยากอยู่เนอะ
ใช้สามคน
ผมคิดว่าผมจะต้องไปซ่อมเจ้า
ยากอยู่ยากอยู่
ventilation อะไรสักอย่างอันนั้นอะ
Ventilation System อ่ะอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่แล้ว
ต้องมีหนึ่งคนเวเฝ้า ventilation แล้วก็อีกหนึ่งคน
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันมันมันอยู่ตรงไหนอะตอนนี้ผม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 รู้แล้วมันอยู่ไหน
เฝ้าออฟฟิศ แล้วก็อีกหนึ่งคนเฝ้า generator
ผมผมเกือบจะไปถึงแล้วอะเมื่อกี้
โอ้ เสียดายอ่ะ แบบเฟดดี้มันเดินสวนผมมาแล้วผมเข้าตู้แล้วผมก็ตายเพราะออกซิเจนอ่ะ เสียดายมากเลย นี่แล้วก็ยังไงดี skip เนอะ
เพราะว่าคิดมา
ต้องมีคนหนึ่งไปเฝ้า
นั่นแหละเราดูไปแล้วอะ
ช่างมัน cutscene มันสั้นนะ โอเค
ต้องมีต้องมีคนไปเฝ้าต้องมีคนไปเฝ้า
หน่อย
ที่ที่สำคัญในในนั้นเหมือนต้องมีคนหนึ่งหนึ่งคนไปเฝ้า
Ventilation อ่ะต้องมีคนเฝ้าแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีคนเฝ้าตลอดเวลาเนอะ
มันเออแน่แน่เนี่ยมันมี map ตรงเนี้ยมี
เราเฝ้า generator อยู่แล้วเราก็ให้เรียกเชือกไป
map ตรงเนี้ยเห็นไหมเราต้องอยู่เราอยู่ตรง security office อะ
Hello, welcome back. Good to see you. I'm sure your last night was a learning experience.
เรา ต้องเดินขึ้น ไปเอียงขวาแล้ว
Tonight, be more patient, knowing the area, knowing your surroundings, you should be able to get places quickly.
ก็เดินขึ้นถึง dining แล้วก็เอียง ขวาไปถึง arcade ตรงเนี้ย
That being said, your duties remain the same as last.
โอเค งั้นเดี๋ยวต้องมีคนไป standby เน
Continue to monitor your power and oxygen levels.
อะ จะให้ใครไป standby
Those are critical for your survival.
เดี๋ยว
ผมไม่รู้อะ
ยังไง
Malfunctions are bound to occur.
งั้นเดี๋ยวผม ไป standby
Make sure those shoelaces are tied, because you're going to be running.
เนอะ
Just make it till six A M and I'll see you tomorrow.
เดี๋ยว ผมอาจจะดู curtain ให้แล้วก็ ดูตรง
Okay, have a nice night.
ready เผื่อว่าวันนี้ด้วยเผื่อจะมา
โอเค
ต้องมีคนหนึ่งดูกล้องด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งเฝ้า
งั้นก็โชคดีเนอะ
ventilation
ตัวใครตัวมันนั่นเนี่ย
generator แล้วก็แล้วก็ generator เองสองอัน
โอเค นี่คือผมพยายามทำใจให้สงบเนอะ นี่ตอนนี้ผมมาถึงห้อง dining room อันใหญ่ละ
ใช่แล้วก็ต้องเอียงขวาต้องไปทางด้านขวา
ใช่ไปฝั่งขวาเนอะ
เฟดดี้มันจะอยู่ใกล้ทาง arcade ต้องระวัง
อู้เกือบไม่ทัน ผมเกือบซ่อนไม่ทัน เฟดดี้ มันไปแล้วเนอะ
ต้องต้องมีคนเฝ้าบัฟเฟตด้วย
ผมก็เฝ้า
โอ้ย
มีใครบ้าง
พับเป็ดแล้วก็เฝ้า
เฟดดี้มันแคมป์อย่างนี้ผมจะทำยังไงอะ
ประตู ก็ต้องรอให้มันเดินผ่านไปมั้ง
คือเรียกว่ายังไงเดี๋ยว
เดิน
Golden Freddy มันจะเกิด
มี Golden Freddy ต้องเปิดไฟฉายแล้วก็ก็ส่องมันได้ถ้าต้องเดินนะต้องหนีมันถ้าไม่หนีก็จะตายแต่ก็ต้องใช้ไฟ
อืมต้องเดินเขาบอกว่า don't stay still and keep the power on โอ้เนี่ย Golden Freddy มาแล้วเนี่ย
ห้ามยืนนิ่งห้ามยืนนิ่งห้ามยืนนิ่งนะ
นี่คือผมเดินเลยนะเนี่ย ผมวิ่งเลยอะ
เราเราเรายืนอยู่บนหัวชิต้าเราบั๊กว่ะ
แล้วถามจริงเหอะ
เราขยับไม่ได้
ถ้าเฟดดี้มันยังอยู่รอบๆอย่างเงี้ย ผมจะไปซ่อมได้ยังไง
ไม่
แต่ต้องมีวิธีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องมีคนหนึ่งล่อเฟรดดี้อ่ะต้องเสียต้อง ไม่รู้ดิ
โอเค ตอนนี้ผม
ต้องมีคนหนึ่งเสียชีวิต
ผมหลบมันไปแล้วอ่ะ
จะได้จะได้ล่อเฟรดดี้ออก
ผมหลบมัน arcade อ่ะ
มันอยู่ตรง security room อยู่ตรงเนี้ยเจ้าบันนี่อ่ะ
ต้องมี ต้องมี เนี่ย ผมอยู่ตรง ventilation restart ventilation อยู่ตรงเนี้ย ผมอยู่ข้างๆเขาเลยเนี่ย แล้วคือผมหลบเฟดดี้อยู่
โอเค โอเคห้ามให้เฟรดดี้เห็นนะอันนี้เราเฝ้าเวนเอ้ย generator อยู่
นี่คือตอนเนี้ย
แล้วก็อีกคนหนึ่งเฝ้าออฟฟิศ
ผมซ่อนอยู่หลังตู้ arcade อะ หวังว่ามันจะไม่เห็นเนอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ กี่ เอ เอ็ม แล้ว
น้องผม เค เอ็ม ตอนนี้ห้าห้าเอ่อตอนนี้สามนะตอนนี้ยังสองอยู่เลย
ก็ตีสามเนอะ ก็อีกสามนาทีแล้วก็รอดละ
โอเคสาม
โอเค งั้นก็เตรียมตัวเนอะ
มันไม่น่าจะหกนาทีนะมันจะนับไว
ventilation มีปัญหาหรือเปล่า
Ventilation ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
โอเค
เดี๋ยวขอเช็คกัน
แล้ว
บันนี้ยัง
เดี๋ยวถ้า
generator
อยู่ไหม
ventilation มีปัญหาคือบอกผมนะ
generator
ผมจะได้รีบเปิดเนอะ อีกทีนึงเพราะผมอาจจะตายได้ทุกเมื่อเลยเนี่ย
มัน อ๋อเฟรดดี้เฟรดดี้อยู่ตรง cam เจ็ดอะเฟรดดี้อยู่ cam เจ็ด
อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้แค่ว่าเฟดดี้อ่ะ
ผมเห็นเฟรดดี้
มันอยู่ข้างหน้าผมตอนเนี้ย มันอยู่หน้าห้อง arcade แล้วมันเดินไปเดินมา ผมไม่รู้ว่าเป็นเฟดดี้หรือเปล่าหรือว่าอะไร อืม
เป็นเฟรดดี้แน่นอนเลยถ้ามีหัวหูอันเดียวอ่ะถ้าถ้าเป็นโกลเด้นเฟรดดี้จะไม่มีหูเลย แต่โกลเด้นเฟรดดี้
คือ
เอ่อถ้าถ้ามีหมวกอะ
เดินไม่ได้เลย
คือผมไม่กล้าไปมองมัน
ถ้ามีหมวก
เดี๋ยวมันเห็นน่ะ คือถ้าเห็นคือผม จี จี เลยนะ การที่ผมพยายามมาถึงตรงนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่คือ มันจะเป็นไปไม่ได้เลย <laughs> นี่ผมจะทำใหม่เนอะ
รอบนี้ได้แน่นอนเลยมีสามคนเข้าที่ต้องที่สำคัญ
อืม ยังไงก็ได้แล้วแหละ เนอะ เนี่ย
มีสามคนที่เข้าเข้า
เดี๋ยวต้อง
เช็คไอตัวผ้าม่านหรือยัง
ตอนนี้ผม
ผ้าม่านอ่ะ
ผมเช็ครัวๆผมปิดรัวๆเลยเนี่ยเออแล้วก็ผมก็เช็คประตูด้วย
อืม โอเค โอเค แล้วมีอะไรแบบ
เช็คหน่อยว่ามีอะไรถ้าเหมือน เหมือนแสงสีแดงอะไรอ่ะ
ventilation มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ generator มีปัญหา
ventilation เดี๋ยวเช็คก่อน ventilation ยังไม่มีครับ
generator มี
โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็ restart ไปก่อนแล้วกันนะ
ที่ generator ของเรามีปัญหาอะไรแล้ว
ยังไม่ได้
generator โอเคเออซ่อม generator ไปแล้ว
โอเค ไฟไม่ดับใช่ไหม อย่าดับ
ไม่
เดี๋ยว
นะ
ดับไม่ดับอืม
power ยังสี่เต็มอยู่เลย
โอเค โอเค
ยังเต็มสี่ขีด
ไอ้ตรงจอทีวีคือไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม แบบไม่มีปุ่มปี๊บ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 ไปแถวแถว generator เนอะ
มันยังไม่มีเอ่อยังไม่มีนะไม่มีไม่มีอะไรเลย มีปุ่มตรง
โอเค
เลย
arcade อะ arcade อะมีเอ่อสีแดงๆตรง arcade
แล้วเห็นออกซิเจนลดหรือเปล่า
อ๋อ ventilation
ออกซิเจนลดหรือเปล่า
ออกซิเจนออกซิเจนลดลดลงไปเอ่อเอ่อเอ่อสามในสี่ละเอ่อเอ่อสามเอ่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดลงไปแล้วอะน่าจะคิดว่า
อ๋อโอเค งั้นก็แปลว่าต้อง restart แล้ว
รถเอ้ย restart เลย restart เลย ต้องรีบ restart
เรียบร้อย นะฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อออกซิเจนเต็มแล้วออกซิเจนเต็มแล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเคดี
ผมเพิ่งรู้ว่าแอนิเมชัน restart มันเป็นอย่างนี้เนอะ
ต้องเช็คเจ้าพวก curtain เอ่อรัวๆแล้วเอ่อตรงผ้าม่านแล้วก็เช็คตรงประตูด้วยก็ได้ไม่ตาย
เฟดดี้อะ ผม ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมเฟดดี้มันถึงต้องเฝ้าด้วยอะ
โรส
มันอันนี้มันเป็น เอ ไอ ของเฟดดี้มัน intelligent
มันปีเอ่อ
ตอนนี้คือมันเท่าไหร่แล้ว
เมื่อกี้
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
ตีหนึ่ง
มายัง
เอ่อเดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้ตอนนี้มันเอ่อห้าแล้วมันเลขห้าแล้ว
โอเคดีดี
โอเค ดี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 
โอเคดีดี
อีกประมาณหนึ่งนาที สวยสวยสวย นะฮะ
หวังว่าเอ่อ
โอ้ย
ตอนนี้มีบันนี่แคมป์ข้างหน้าเอ่อหน้าเอ่อออฟฟิศอยู่
มันแคมป์หมดเลยอ่ะ อย่างของผมมันก็แคมป์อยู่หน้า arcade คือผมออกไปคือเตรียมตัวโดนไล่แบบไล่อ่ะ
เราไม่มีแคมป์มีแต่ชิก้านอนหลับอยู่
ตอนนี้ไม่มีไม่มีไม่มีไฟขึ้นเตือนแดงๆแล้ว
โอเค
ตอนนี้เลขเกือบจะเอ่อห้าอ่าเลขสามแล้วตอนนี้เลขสามเลขเอ่อหมายถึงแบบเอ่อเข็มยาวชี้เลขสามแล้ว
ตอนนี้ โอเค
เมื่อกี้เราโดนจำ
อีกแค่สี่สิบห้าวินาทีเนอะ
เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้น่ายิ้ม
ปิด curtain
โอเค แล้วคือตอนนี้มันไม่มีอะไร error แล้วเนอะ ผมจะได้เสี่ยงโชควิ่งกลับไปไง
เมื่อกี้เราโดน jump scare
เสียงอะไร
อย่างแบบ
โอเค นี่ผม ผมวิ่งกลับออฟฟิศละ
ดูเลย เมื่อกี้เสียงอะไร criminal criminal
อืม ใช่ มันมีเสียงฮะ อันนี้มันมีเสียง
ตอนนี้เออเลขเก้าละเลขเก้าละ
โอเค โอเค
เออเข็มยาวชี้เลขเก้าเข็มยาวชี้เลขเก้า
มันมาจากวีเอช เอส
นี่ผมกลับถึงออฟฟิศแล้ว
แล้ว let's go
ไม่มีบันนี่ใช่ไหม
ยูเลต้า
ไม่มีบันนี่อะใช่ไม่มีบันนี่เนี่ยผมปิดประตูอยู่
โอเคมาถึงละมาถึงละ ไม่มีนะ ไม่มีบันนี่แล้ว
ไม่มีละ
โอเค ในที่สุดก็
เย้
โอเค
จบเนอะ งั้นผมก็จบคลิปเท่านี้แล้วกันเนอะ งั้นเดี๋ยวผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ
บาย
เย้